สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ Big Ass นะครับ สิ่งดีๆคนทำดีเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับวันนี้มาถึงเฮียปราโมทแล้วไม่ลืมที่จะพูดถึง เรื่อง ปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์นะครับเมตตามงคลแคล้วคลาดปลอดภัยจาก พระที่ เฮียปราโมทได้สร้างถวายวัดนะครับวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ อ่า จะคุยกันถึงเรื่องท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อครับ
ตอนตอนนี้ปลุกเสกถึงสามเที่ยวแล้ว
สามครั้งแล้วที่ไหนบ้าง
สามครั้งแล้ว วัดจุฬามณีที่เดียวเนี่ย
อ๋อ
ก็คือจะมีความขลังมาก
เอาละครับ
นะไม่ว่าจะ
นะ
จะเจ้าแห่งวิญญาณ
พระจตุโลกบาล
นะโลกวิญญาณ
โลกวิญญาณ
ครับแล้วทั้งโชคลาภโชคอะไร
อ๋อคนจีนเรียกอะไรนะ
เออ คนจีนเขาเรียกว่าไฉสิงไฉสิงเอีย
ไทยสิงเอียะ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
เอาละ
และเมตตาและโชคลาภ
อื มไม่ธรรมดาครับผม
นะครับ ภาษาไทยเขาเรียกท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ครับ นี่ขนาด
ที่ ครับครับ
ขนาดพราหมณ์เนี่ยมาทำพิธี พราหมณ์ยังกลัวเลย
อ๋อเห็นปุ๊บตกใจเลย
เห็นปุ๊บตาเหลือก
เหรอ
ผมต้องมาแก้มาขอข้มา
โอ อ๋อ
เพราะว่าพราหมณ์ก็
ห้าแปดห้าเก้า
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ห้าแปด
ห้าแปดสร้างสร้างปีห้าแปดกลางกลางปีห้าแปด
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ครับ
เอาประสบการณ์คือ คนเข้าไป เที่ยวในผับอ่ะ
เที่ยวผับ
นะ เออเราเราอยาก
วัยรุ่นหรือว่าวัยผู้ใหญ่
เออ พวกวัยรุ่นเนี่ยเวลาเมาแล้วมันอาละวาด
อ๋อ อ๋อ
แล้วทีนี้ไปมีปัญหากับพวกสห
อ่ะมีปัญหากับทหารเลย
เออแล้วทีนี้ไป ยิงไม่ออกครับ
โอ้โห
ปืนสองกระบอกยิงไม่ออก
ครับ ครับแต่นี่ไม่ได้แนะนำให้ไปเมาในผับนะ
ไม่ให้ไม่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 แนะนำนะครับเรื่องดื่มเหล้า
เออนี่ นี่ประสบการณ์
นี่คือประสบการณ์
เออ
แล้วครั้งที่สอง ต่อยตีกันเหมือนกัน
เอาเหรอ
ก็ยิงไม่ออก
ยิงไม่ออกเหมือนกัน
เออยิงไม่ออก
ในงานเลยเหรอโอ้
ในงาน เสร็จแล้วมาครั้งที่สามเนี่ยที่ล่าสุดเลยที่ผมได้ยิน
ครับ ครับ
เด็กตกน้ำแล้วลอยขึ้นมา
มันเป็นไงอ่ะ
คือเด็กมันซนนะนะอ่ะตัวเราเราแบบ
สามสี่ขวบ
เพิ่งหัดเดินหัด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 วิ่ง
หัดวิ่งอืม
อ่าเขาเดินอยู่ริมน้ำที่วัดท่าข้าม พอหล่นตกคลองไปปุ๊บพ่อแม่ตกใจโดดลงไปงม
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
อืม
อยู่ดีๆก็ลอยขึ้นมาใหม่
ร้องไห้กันเลย
อืมร้อง
แล้วมันรู้มันพูดอะไรมั้ง
เขาก็พูดว่า เนี่ย คือเขาบอกว่าเหมือนกับมีคนดัน
มีคนอุ้มอะไรขึ้นมาอ๋อ
อุ้มขึ้นมา เออทีนี้เพื่อนผมเขาบอกเขาก็อยากรู้ว่าหลวงพ่ออาคมรุ่นไหนเด็กคนนั้นที่ใส่อยู่
อ่า อ่า
เขาคือก็เป็นเพื่อนผม เขาก็เรียกให้ผมไปดู
อืม
ผมไปดูแล้วเอ้ารุ่นนี้เราเป็นคนสร้าง
อ๋อแต่แต่รุ่นรุ่นรุ่นแรกหรือรุ่นที่สอง
รุ่นแรก
โอเล็กกว่านี้หน่อย
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็มีประสบการณ์ทั้งคู่
อ่า
รุ่นหนึ่งรุ่นสอง
ครับ
นะครับ
เด็กมันยังติดใจมดบริสุทธิ์อยู่นะเออ
นะใช่ครับ เขาอาจอาจจะ เป็นดวงของเขาก็ได้เขายังไม่ถึงที่ตายอะไรพวกเนี้ย
พระก็ช่วยด้วย
พระก็ช่วยแรงหนึ่ง
นะเพราะว่ามันจมไปเนี่ย
มันจมไปแล้วอะแล้วลอยขึ้นมาเหมือนต้นกล้วย
เออ เออ เอาถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับ
นะ เป็นเรื่องที่ดี
อืม
ตอนนี้ดังใหญ่เลย
ตอนนี้ดังนะครับ
มีคนมาหาผมแบบโอ้โห ทั้งโทรศัพท์ทั้งอะไร
นะครับ ก็เป็นคนนิสัยดีใจดีเป็นคน เฮียประโมทเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะครับ
<laughs> ครับ
มีอะไรก็พูดกันแบบชัดๆไปเลย
อืม
นะครับแต่ท่านผู้ชมก็ต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพราะว่าหลายท่านบอกว่า
วิจารณญาณ
อยู่ในประสบการณ์นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพราะว่า
ประสบการณ์ ใช่
อันนี้เป็นเรื่องของสิ่งดีๆนะครับมา
ครับ พวกนี้พวกนี้เป็นสิ่งลี้ลับที่เรา
ใช่
ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่
อ่า
นะ